ชุบนี่ไฟแรงไหมครับ นี่นะครับระยะ นี่ขนาดกลางวัน เตาพลังงานสูงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่าจะพลังงานจะสูงขนาดไหนนะครับ นี่จะบรรจุเชื้อเพลิงนะครับ นี่ บรรจุเป็น ข้างในนะครับ จะมี กระป๋องที่มันเราเจาะทะลุเข้าไปตรงนี้นะครับ กระป๋องตรงกระป๋องกาแฟปลากระป๋อง นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ ตอนแรกผมออกแบบ ตรงรูนั้นมัน ทำอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้เพราะก็เลยมาทำแบบนี้ แต่มันสำคัญอยู่ที่ช่วงที่เราบรรจุนะครับ ผมใช้ของพวกใบไผ่ใบมะม่วงใบอะไรได้หมดนะครับของผมนะ ไฟจะแรงมากนะครับ แต่ผมมีสูตรลับอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมบรรจุแล้วผมจะ มีเครื่องที่มาใส่ นี่ครับ ก็เอาไม้นี้ลงมาใส่ข้างล่างนะ ใส่ให้มันตรงกับ ติดชิดกับ ของกระป๋องกาแฟนะครับ แต่ตอนท้ายนะผมจะมี สูตรเด็ดว่าบรรจุยังไงนะครับ ว่าให้มันแรงนะครับ เราใส่ขี้ใบไม้ เดี๋ยวใบไม้นี่เยอะ ก็เลยคิดค้นเอาใบไม้ แต่ถ้าเอาใบไม้อย่างเดียว จ้างมันก็ไม่แรงนะครับ ถ้าเราใช้แต่ใบไม้อย่างเดียวยังไงมันก็ไม่แรง เพราะว่าส่วนมากเขาจะใช้แกลบกันนะครับ แต่บ้านเรามีใบไผ่ ก็ต้องเอาใบไผ่นะครับ มันเยอะ ต้องเหยียบลงไปให้แน่นเลยนะครับ ผมจะเหยียบลงไปให้แน่นเลย เดี๋ยวผมจะใส่ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ ค่อยๆให้มันแรงขึ้นไปทีละชั้นนะ นี่นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ลงไป ไปดูตอนที่จุดนะครับ มันจะแรงมากนะครับ พอใส่ตัวนี้ลงไป ผมก็ใส่ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันจะ ช่วยให้แบบว่ามีความ มีการเผาไหม้แรง ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ลุกถ้าต้องการไฟแดงๆเนี่ยเราต้องใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าต้องการแรงเยอะก็ต้องใส่พวกนี้เข้าไปให้มันเยอะนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับกระสอบนี้ก็ได้ ใส่เข้าไปเลยครับ อยากได้แรงก็ใส่เข้าไปให้ได้เยอะๆเพราะว่าการระอุของใบไม้เวลาใบไม้มันติดแล้วมันระอุ แต่มันจะไม่ไปเร็วใช่ไหม แต่ถ้าเรามีตัว พวกกระสอบถุงพลาสติก มันจะทำให้เรา อายุไฟเรามันแรงแล้วก็ มันนานด้วยนะครับ นี่จัดระเบียบลงไป ใส่อีกสักหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอย่าไปเผาไหม้นะครับนี่ยกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปที่มา ก็เดินมาจุด ไฟดูซิว่าจะลุก ตรงนี้มันสูงดีนะครับให้ลมมาทางทิศไหนเราก็เอาท่อนี้ไปทางนู้นนะครับนี่ ท่อลม เดี๋ยวเราก็ ถอดออกนะครับเราอัดให้แน่นนะครับ ชุบ นี่พอเราอัดให้แน่นแล้วมันก็จะเป็นรูประมาณนี้นะครับ เราก็เอาอะไรมาเขี่ยอย่าให้รูมันตันนะก่อนที่เราจะจุด ผมก็จะจุดข้างล่างนะครับ ผมก็จะใช้โฟมนี้นะครับจุดข้างล่างก่อนนะครับ ครั้งเดียวจะติดเรือ น่าจะติดนะ ติดแล้ว ครั้งเดียวติดเลยนะครับ ไฟขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาฝาค้า ตรงนี้มาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงเองนะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่แรงนะครับรอให้อีกสักครู่นะครับมันจะแรงมากนะครับ ถ่ายไปก่อนถอยออก ชุบใกล้จะติดแล้วนะครับใกล้จะติดแล้ว นี่แหละครับลมนู่นไฟเริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ ท่วมปี๊บเลยครับดูรอยปี๊บดำๆนะครับ แล้วก็มันได้นานด้วยนะครับ คือไม่ต้องไป ผมไม่ค่อยได้ไป ใส่เชื้อเพลิงบ่อยนะครับ นี่นะครับก็ ตอนนี้ยังไม่แรงนะครับนี่คือเบาอยู่นะครับ เมื่อคืนเนี่ย ตอนกลางคืนไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไฟเป็นสูงท่วมปี๊บเลยนะครับ นี่เริ่มแรงขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับเสียงปิ๊บปิ๊บลั่นเลยเพราะเริ่มร้อนนะครับ ไฟออกข้างๆเลยนะครับนี่กลาง มันมองไม่ก็เห็นด้วยนะครับกลางวัน เราต้องมามองดูข้างๆนะครับ นี่เริ่มแรงแล้วนะครับ แรงเต็มที่แล้วครับ มันลมมาทางนี้นี่หว่า ลมผิดทางนะครับ เนี่ยไฟลุกสูงท่วมปี๊บเลยนะครับถ้าถ่ายกลางคืนจะเห็นชัดนะครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ ไฟออกมาข้างนอกเลยนะครับ ไฟแรงมากครับ ไฟสูงท่วมปี๊บเลยนะครับ ไฟสูงท่วมปี๊บโอ้โหไฟ ก็ถือไว้ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับ ชุบนี่ไฟแรงไหมครับ ถอยออกโทรศัพท์ร้อน นี่ครับไฟจะลุกสูงอย่างนี้นะครับ ไฟแรงมากนะครับ ถ้าเราใส่แบบ ไฟมันจะลุกสูง แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ถ้าถ่ายตอนกลางคืนจะเห็นไฟชัดมากโอ้โหสูงไฟแรงสูง ที่ไฟลุกสูงมากนะครับอันนี้ ต้มผักบุ้งมันถังนะครับนี่ต้มผักบุ้งนี่ ต้มให้ไก่นะครับ นี่ถ่ายตรงนี้ ดูไฟแรงมากครับ ไฟจะแรง นี่นะครับ ไฟลุกสูงมากครับ และอยู่ได้นานด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องบรรจุบ่อย มัน ไฟออกทั้งข้างเลยนะครับไฟออกทั้งข้างแรงมากครับ เชื้อเพลิงพวกนี้มันจะ ยิ่งลมพัดมายิ่งแรงนะครับ ได้ยินเสียงดังปุ๊บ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 เลยนะครับ นี่ เตาไฟของเรา ยิ่งเป็นช่วงกลางคืนนะครับถ่ายเนี่ย ไฟลุกท่วมปี๊บเลยนะครับนี่ก็ท่วมปี๊บเลยนะครับเปลวไฟเนี่ยเปลวไฟลุกท่วมปี๊บแล้ว แต่มันเป็นกลางวันมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ลม ไฟแรงมากครับ นี่ลมมาทางนี้เปลวไฟมันออกมาฝั่งนี้ เปลวไฟออกมาฝั่งนี้นะ มันไม่นานนะครับเพราะว่าผมลองยัดดูแล้วไม่ต้องไปหาแกบหาอะไรนะครับถ้าเรามีใบมะม่วง ใบขนุนใบอะไรได้หมดนะครับแล้วเราใส่เชื้อเพลิงเป็นพลาสติกเป็นผ้าเขียวเป็นอะไรที่มันเก่าๆเป็นกระสอบแล้วมันจะ ทำให้เชื้อ แบบว่าใบไม้นี่มันมีพลังแบบว่ามัน ระอุอยู่แล้วพอใส่พวกนี้เข้าไปมันจะเป็นตัวช่วยให้ไฟแรงมากครับพุ่งแรงนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับลองไปทำดูนะครับก็เตาธรรมดาที่เขาทำกันทั่วไปนะครับ แต่ผมทำให้แรงขึ้นมานะครับ แล้วก็หาวัสดุง่ายมากครับพวกที่ เราไม่เอาเราไม่ใช้ เราก็เอามาใส่ในปี๊บลงไปเลยครับยัดให้แน่นนะครับก็โอเคครับลาไปก่อน นี่นะครับระยะ นี่ขนาดกลางวันนะครับนี่ถ้ากลางคืนจะเห็นไฟชัดมากกว่านี้นะครับอันนี้ยังแรงอยู่นะครับนี่ ดู นี่ โอ้โหไฟนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ เสียงดังนะครับน้ำเริ่มจะระอุแล้ว ปิดฝาแล้วนะครับไฟก็ยังระอุนะครับนี่ไฟยังระอุอยู่นะครับ ลุกแรงอยู่นะครับนี่ยุบลงไปเยอะแล้วนะครับพวก หญ้ายุบลงไปเยอะแล้ว ยุบลงไปแบบ เยอะ เพราะว่าไฟมันก็ยังระอุอยู่นะครับมัน ถุงพลาสติก ถ้าเรามีถุงพลาสติกนี้ก็เติมได้นะครับตอนที่เขายุบลงไปเขาใกล้จะหมดก็เติมเข้าไปได้ในตามช่องนะครับ ตามช่องนี้เติมลงไปได้นะครับ เดี๋ยวให้เขาเบาก่อนนะครับจะเติมเข้าไปอีก